สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ เช้า วันที่3ไล่พ่นสีแล้วเมื่อวานว่าจะพ่นสีไว้นะแต่ว่า ไฟดับซะก่อนตอนเย็นนะก็เลยได้พ่นตอนเช้าแล้วเดี๋ยวไล่ประกอบตอนบ่ายแล้วกัน นะวันนี้ วันที่3นะที่จังหวัดระยองนะอำเภอแกลงนะอำเภอแกลง แถวปากน้ำประแสบนนะปากน้ำประแส ตำบลปากน้ำประแสนะ ก็นี่ไล่พ่นสีแล้วเดี๋ยวพาไปดูกันเลย นี่นะครับ รถเดิมเป็นฮีโน่ สามไม้ปัดหรือฮีโน่หัวโตนะ หรือฮีโน่หัวโตนะ รุ่นพี่เจ้าฮีโน่โปรเฟียนะเจ้าฮีโน่โปรเฟีย ตัวนี้จะเป็นรุ่นพี่นะแต่คัสซีเขาจะอยู่ประมาณแค่91เซนนะไม่เกินนี้ เวลามาใส่ซีรีส์700ต้องถ่างให้ได้95เซนนะ แล้วก็หลายคนถามว่าเปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์ซีรีส์700แล้วต้องเปลี่ยนคานหน้าไหมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน แล้วก็มีคำถามมาอีกว่าเปลี่ยนแล้วมันจะกว้างกว่าล้อหลังไหม นี่นะดูได้เลย ไม่กว้างนะเหยียบรอยนอกพอดี ล้อหน้ากับล้อหลัง แถบนอกนะจะตรงกันพอดี นี่นะ จะตรงกันพอดีข้างหลังใช้เป็นเสื้อเพลาด้านหลังอ่ะ ไล่ตั้งแต่สิงห์ไฮเทคเลย สิงห์ไฮเทคจะ ZM หรืออะไรนะ เสื้อเพลาด้านหลังความกว้างเท่ากัน นะ ความกว้างเนี่ยเท่ากัน หลายคนจะกลัวว่า ล้อมจะยื่นไหมนี่พอดีเลยเห็นไหม รถท่านจะสวยๆเลย นี่คือเปลี่ยนคานหน้าด้วยนะเพราะว่าคัสซีเนี่ยเวลาเราถ่างความกว้างออกไปแล้ว เราถ่างความกว้างมาได้แล้วทีนี้แหนบ มันก็จะเกาะอยู่กับคัสซีแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขออธิบายแป๊บหนึ่ง เพื่อแหนบมันก็จะเกาะอยู่อย่างนี้พอมันกว้างออกมา รูสะดือมันก็ต้องกว้างออกมาด้วย ถ้าเราใส่คันหน้าเดิมรูสะดือมันแคบมันก็ลงไม่ได้แล้วใช่ไหม อันนี้มันต้องได้ทั้งชุดแบบนี้ อุปกรณ์อะไรอย่างงี้ก็ใส่ให้ได้เหมือนกันหมดนี่เห็นไหมเป็นเบรกแห้งเห็นไหม ผมก็ใส่ให้ครบหมดนะ จะได้หายสงสัยข้องใจกันนะ แล้วคันหน้ากว้างดีด้วยนะรถไม่โค้งไม่เคงด้วยเนี่ยเห็นไหม มันจะเหยียบรอยนอกพอดีรอยนอกของล้อหลัง นะไม่กว้างกว่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าเสื้อเพลาหลังเนี่ยมันไม่มีแล้วที่จะยาวกว่านี้ ไม่มีแล้วนะ คือสเปครถคือด้านหลังก็จะคือเท่านี้เลย แต่แค่ว่าถ้าเป็นหัวทั่วไปคานหน้าก็จะแคบเข้ามาหน่อยประมาณ ข้างละไม่เกิน 7-8 เซนข้างละไม่เกิน7 เซนประมาณนี้เข้ามาสองข้าง ประมาณนั้นนะ ยังไงถ่างคัตซีต้องเปลี่ยนคานหน้าอยู่แล้วเพราะว่า แหนบมันก็ รูสะดือมันก็จะกว้างออกไปกว้างออกไปแล้วทีนี้เราถ่างคัตซีได้ตามสเปคปุ๊บเนี่ย เราก็เปลี่ยนคานหน้าของสเปคมาเลยรูสะดือมันก็ลงพอดีนะ ก็ได้รถตามสเปคแน่นอนนะครับ ก็ต้องแจ้งไว้งี้นะเผื่อมีใครสงสัยนะ ก็แจ้งไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เช้าวันที่3นะที่จังหวัดระยองนะอำเภอแกลงนะ ตำบลปากน้ำประแสบน ปากน้ำประแสนั่นแหละแต่แถวๆนี้เขาเรียกประแสบนมั้ง บ้านเนินยางหรือเปล่านะไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะบ้านเนินยางนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ต้อง เห็นเขาบอกว่าแถวๆบ้านเนินยางนี่แหละ นี่หัวเครื่องก็อยู่นี่แล้ว ลือไว้เรียบร้อย คิดอยากทำนะงานไวงานเร็ว ผมรับทำถึงหน้าบ้านท่านนะต่างจังหวัดก็ลองโทรมาสอบถามดูได้จังหวัดอะไรนะ แล้วก็ภาคใต้ตอนนี้เปิดรับแล้วนะภาคใต้แต่ก็ต้องโทรมาก่อนนะ ผมก็จะเลือกรับเป็นจังหวัดจังหวัดไปก็เดี๋ยวดูลองโทรมาแต่ว่าผมเปิดรับแล้วเดี๋ยวลองดูว่าจะรับได้ถึงจังหวัดไหนบ้างนะภาคใต้นะ ภาคใต้ถ้า FC ภาคใต้มีหรือรับชมอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเนี่ยวันที่3แล้ว วันนี้เดี๋ยวไล่พ่นสีน่าจะได้ประกอบสีแห้งก็ได้ประกอบอะนะครับถ้ามันแห้งมันมานะประกอบไปมันก็เป็นหนังไก่ มันก็จะไม่สวยนะมันจะไม่สวยสีมันจะย่น สีมันจะย่นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้รถเคนเอวหลุดด้วย กำลังซ่อมเอวอยู่ กำลังซ่อมเอวอยู่นะ ก็ประมาณนี้งานวันนี้นะ ทำโรงงานไปแล้ว3 วันนะโรงงานไปแล้ว3 วันเจ้าฮีโน่3ไปปัดรถเดิมนะ วันนี้ก็แจ้งรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว แจ้งรายละเอียดเรียบร้อยแล้วเช้าวันที่3วันนี้เช้าเลย เพิ่งจะ10 โมงนะประมาณ10 โมงก็เดี๋ยวไล่เก็บสีช่วงบ่ายน่าจะได้ไล่ประกอบนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะอยากทำรถนะ ก็หลายคนยังโทรมาถามอยู่ว่าเดี๋ยวเอารถเข้าอู่ช่างบอยเลยผมไม่มีอู่นะผมรับทำนอกพื้นที่แบบนี้นะก็นี่วิ่งมาทำให้ถึงระยองเลยแบบนี้เคสนี้นะ ลูกค้าอยู่ที่ระยองก็วิ่งมาทำให้ถึงที่นะบริการประทับใจแน่นอน คอนเซปต์เดิมหน้าไม่งอรอไม่นานงานไม่บานปลายเมียไม่ด่าด้วยได้ใช้รถไวขึ้นแน่นอนนะออกไปทำมาหากินไวขึ้นล้อหมุนไวขึ้นก็ได้ใช้รถไวขึ้นแล้วสิ่งสำคัญเลยที่จะได้รถตามสเปคแน่นอนนะช่างบอยการันตีผลงานนะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม